สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน
สวัสดีครับ
ขออนุญาตปิดเน็ตแป๊บ คุณผู้ชมทุกท่าน ก็อยากจะลองผมดูเล่นอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ พี่บัวก็ไม่อยากดูมึงเล่น อย่าพูดอย่างเงี้ยสิครับ มา ผมมีบล็อก หนึ่งบล็อก ตะลิงติ้งเตียงตะลาเลียวตะเลียวเตียง เฮ
นะผมฟังนะวิ
ล เฮลเฮล หืม
ผมฟังชาติไว้ละ
กัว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 กึกกึกกึกกึง ยังว่าได้เปิดบลูทูธบลูทูธเลย
จะไปรับกันเลย <coughs> เล่นผมไม่ผมไม่นอนหรอกคุณผู้ชมตอนนี้กำลังทำงานให้คุณผู้ชม ทำงานให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่
โดยเลดเลดเลด
วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกันดี
เอเพิลเพย์กาวไงล่ะ น้องๆเฮ้ยนี่อะไรวะ ลองกดหน่อย
คือหัวอะไรรู้ไหมหัว creeper ไงล่ะหยอกไม่ใช่หรอกคุณผู้ชม
อันนี้เซนเซอร์เหรอ
หืม
อันนี้เซนเซอร์เหรอ
อืมเลเซอร์บอกว่า
เลเซอร์หรือว่าเซนเซอร์วะ เซนเซอร์นี่ไงคือแบบตีดนี่ อันนี้คือ เอ ไอ
อันนี้ไม่ได้ทำซีรีส์
อืม
เอ ไอ ปะทะกับมนุษย์นะ
แต่อันนี้เอเลี่ยน เอเลี่ยน ลองเอา โอ้โหโดนเตะ อ่ะ อัน อัน อันนี้คือ อันนี้สแกนไม่ถึงนะ มา สมมุติ ต้องสร้างบ้านก่อน
ก่อนไปดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วก็ไปดูคลิปกันได้เลยนะครับ อันนี้บอกสำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปของเราแล้วชอบคลิปของเราจริงๆนะครับ และชอบเราจริงๆก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆของทุกท่านได้ดูด้วยนะเพื่อที่จะทำให้ creator เนี่ยใจฟูใจฟูที่ทำให้มีคนรู้จักช่องนี้มากขึ้นนะครับ
ฮะ
ท่านผู้ชมอยากจะสนับสนุนผมกับนาวิน นะครับผมสนับสนุนยังไงเหรอไม่ยากมากคุณผู้ชมไม่ยากเลยครับ
ใส่ซิมเข้าไป
เพียงแค่ เพียงแค่หยิบนิ้วของท่านผู้ชมขึ้นมา
หนึ่ง
เอาไปกดไลค์หนึ่งไลค์กดแชร์หนึ่งแชร์กด subscribe หนึ่ง subscribe และกดกระดิ่งหนึ่งกระดิ่ง ง่ายมากคุณผู้ชมแค่นี้ก็เป็นการสนับสนุนกับผมเป็นการสนับสนุนผมและนาวินแล้วนะครับ นะครับผม
อ่าสร้างบ้าน
แค่คุณผู้ชมทำแค่นี้ผมกับนาวินก็มีกำลังใจในการท คลิปแล้วนะครับโอเค
อันนี้คือเซนเซอร์นะคุณผู้ชม ผมทำเซนเซอร์ สมมุติเซนเซอร์มันก็ต้องร้องกระดิ่งกระดิ่งใช่ไหม เดี๋ยวผมก็จะทำเซนเซอร์แป๊บนึง
ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะสร้างบ้านจากอิฐซึ่งตอนนี้เนี่ยบ้านจากอิฐก็บอกเลยนะครับว่าเป็นบ้านที่แบบโอ้โหน่าจะหรูหรา
เฮ้ยอันนี้อะไรวะ ผมเคยเห็นอยู่ มันจะเป็นอะไรสักอย่าง กด ผมขอกดก่อนนะ มันจะเป็นอะไรวะ
เรากดครับ
เฮ้ย เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ แต่ผมจำได้ผมเคยดูช่องช่องช่องหนึ่งอ่ะ มาเล่นอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยรีวิว อ้าว ซูเปอร์แมนมาบ้าน แบทแมนบอกว่า เอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามาด้วย อันนี้บ้านกู กูเพิ่งสร้างมา ไม่เป็นไร สมมุติ สมมุติ เอ ไอ ก็ตลบหลัง
ตอน
เตะ ไป
ซูเปอร์แมน ที่ซูเปอร์แมน
ตอนนี้เซ็นเซอร์
ไปนะครับ
ตอนนี้แบทแมนบอกว่าท่าไม่ดีแล้ว
ทำนะครับ
เพราะว่ามี เอ ไอ เข้ามาไง
ให้เป็นตัวแรกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ ไอ ตกอ่ะ มันบอกว่า เอ้า เอ๊ะ ลองเอาไอ้นี่ออกไปไหม สมมุติ เอ ไอ พัก เอ ไอ ด้วยกัน มันจะเป็นยังไงวะ เตะ ว้าวว้าว แล้วผมลองเล่นกับดักบ้างดีกว่า คุณผู้ชมอาจ ผมชอบกับดักอะไรพวกเนี้ย นี่ก็จะเป็น อ่า เจอละ
ก็จะเป็นกับดักมากมายนะครับเราก็จะใช้กับดักพวกนี้ในการทรมานตัวละครที่เราจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
เราก็จะใช้ชิปประกอบ
ประกอบ
กระดิ่ง
ประกอบกระดิ่งนะครับ แล้วก็อะไรต่อนะวิน
กระ กระดิ่งอยู่ไหนวะ กระดิ่ง เอาเป็นกระดิ่งสีเขียวแล้วกัน แล้วก็ใส่เชือก
ผม
อ่ะ
ตอนนี้เราก็ใส่เชือกลงไปแล้วนะครับ
นี่คือกับดักที่มนุษย์สร้างขึ้นนะ เพื่อจะเอามาดักล่อคนธรรมดา โอ้โห ทหารโคตรชั่วเลย
จริงจริงจริง มนุษย์ทั้งหมดในโลกกลายเป็นอาหารหมดแล้วเหรอ
อือฮึ
นี่นี่นี่ต่อจากซีรีส์ที่แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ต่อจากซีรีส์ที่แล้วนะท่านผู้ชมแต่เพียงเพียงแค่ภาคแยกใช่ไหม หรือเป็นอีกจักรวาลหนึ่งใช่ไหม ต้องนะครับ
ลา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  เฮ้ย ช่วยผมด้วย โอ้ยอยู่ด้วยอ่ะ
ไม่ ไม่นะ ตาย
ตะกับดัก ตอนนี้กระดิ่งก็ตรวจจับคนมาแล้วหนึ่งคนนะคุณผู้ชม ลองเอาคนนี้มาบ้าง
นี่นี่ เอ ไอ ขั้นสูงก่อน
เอ ไอ ขั้นสูงก็สร้างกับดักอันนี้มานะคุณผู้ชม
ครับผมสร้างกับดักเลย
สร้างชิปหนึ่งอัน ใส่ ใส่ลง ลองเอามา ผมจะลองเอามันมานะ อุ้ย เอ ไอขั้นสูงตะ
นี่ เอ ไอขั้นสูงตายเลย
อืม ลองใส่
ตายไปแล้ว
ลองใส่ชิปแล้วก็ เฮีย พลัง โอ้ย
แพ้มาแล้ว ฝาก
สมมุติแบบ
ก็เลยคิดฝาก เอ ไอ เป็น แบบ
ถ้าเราเอาคนไปโดน อันนี้คนไม่โดนสี สีดำนะ ต้องโดนสีดำก่อน
คนไปโดนสีดำนะครับ
อ่ะ ต้องเอาอย่างนี้นะ สร้างอย่างนี้ หุ่นยนต์ปะนะ หุ่นยนต์ ใครไปโดนสีดำก่อนแพ้ โอเคไหม เอาเรียง เอายัง
หนึ่งสองสามเริ่ม
เว้ย จะทำอะไรเตะไปเลย เว้ย ก็เจ็บ อื้อ อ่ะเรียบ
ร้อย
ตายหนึ่งคุณผู้ชม ไป ไปต่อ เดี๋ยวผมสร้าง สร้างสนาม สร้างสนามสู้การสู้รบก่อน โอเค โอเค นี่คือสนามรบของ ใช่ มาแล้ว เอ้ย จอนนี่ ข้าขอท้าประลองเจ้า พัน เดิมพันด้วยชีวิตเลย มาดิ อึดต่อยไปเลย เอาเรียบร้อย <laughs> ไอ้เหี้ยบาบันเลยว่ะ ต้องปรับสปีดไปเนี่ย อันเล่นแบบธรรมดาน่าจะมันกว่า มาคุณผู้ชม ต่อยไป แล้วก็ต่อยไปคุณผู้ชม อื้อหือ ตีลังกาซะด้วยไง อือหือเตียลังกาซะด้วยแล้วเตะไปคุณผู้ชมอือหือหน้าบูดหน้าเบี้ยวเลย เตะขาไปเอายืนได้แล้ว ขายืนได้แล้วเฮ้ยข้าข้าขอโทษเตะไปอีกทีหนึ่งโอ้ยข้าไม่เจ็บเลยเออโดนกระทืบไปหนึ่งที โอ้ยโอ้ยฉันเจ็บนะเจ้าสมปองเออเรียบร้อยเฮ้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 ย เฮ้ยเออ จับทุ่มเลย ตายทั้งคู่คุณผู้ชมแต่มันนะ อย่ามาดูไหมดูไหม อี อีต่อยไป เอื้อเอื้อ เอาคุณผู้ชมตาย ต่อยทีเดียวตายทั้งคู่ ขนาดต่อยอันนี้นะเว้ย เออ แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม อุ้ย สเกเบเบมา มาคุณผู้ชมแบบมันเลย สงครามอารีนา มาแล้ว มาแล้วสนามประลองสนามประลองของ เอ ไอ แป๊บหนึ่ง แล้วผ้าห่มมันติดขาผมเนี่ยเนี่ยโอ้แล้วจัดยากด้วยโอ้ อย่าเป็นบ้า เมื่อกี้พี่หยามยิ้มนะ ยิ้มเหมือนคนบ้าเลย มาได้ละ โอ้ยต่อยเข้าไปโอ้โห เอ ไอ อีกคนนึงต่อยเข้าไป อือหือ เออโหโดนเตะนะครับ เออ เออ โดนเตะอีกแล้ว ดูเลือดกัน เฮ้ยเออ ฮึดเตะตีลังกา ตี แล้วก็เตะเข้าไปแล้วก็ ทุ่ม ทุ่มสุดกำลังนะ อีกตัวหนึ่งก็สไลด์มาคุณผู้ชม ตัวหนึ่งก็สไลด์มาเตะ ตัวหนึ่งก็เตะหน้าเข้าจังๆและอีกตัวหนึ่งก็ตายเลยอืม อืม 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 มา สมปองวะทะสมศรี เอ สมศรีต่อยไปก่อน
ว่า ชนะวะ
เมื่อกี้น้องไม่รู้เหมือนกัน น้องไม่ได้เมื่อกี้น้องไม่ได้ตั้งชื่อเตะเข้าไปอีก
ตก
เออ อยู่ในสนามประลอง
น้องฝาแฝดนะวิน
เออ คือ
ว่าคนหนึ่งขับด้านข้างแต่ว่าคำหนึ่งด้านหลัง บางคนไม่ได้ดิคนหนึ่งสมศรี สมปอง
เตะออกไปคุณผู้ชม สมปองก็ต่อยเข้าไปที่ท้อง แต่สมปองตายก่อน เออตายทั้งคู่เลยตอนเนี้ย โคตรมั่ว <laughs> มา เอาจริงจังแล้ว ต่อยเข้าไปสมปองทีแรกสะบัดออกไป ตอนนี้เขาก็โดดทีหนึ่งที เขาก็ ต่อยไปอีกหนึ่งทีสมปองและสมศรีก็ โยน แล้วก็ทุ่มหัวออกไป แล้วก็ตายเลยสมศรีตายครับ มา ต่อไป สมศักดิ์ปะทะสมปอง ต่อยไป สมปองโคตรโหด ตอนนี้สมปองสะบัดออก สมปองก็ ทำท่าชกมวยแล้วก็ต่อย ต่อย ต่อย แล้วก็ ทำท่าเตะ สมปองก็เตะไปอีกรอบหนึ่ง สมปองก็จับทุ่มไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ทุ่ม ทุ่ม ทุ่มไปอีกรอบหนึ่ง แล้วสมปองก็เตะหน้าเข้าจังๆ แล้วอีกคนนึงก็ อีกคนนึงก็จับ เตะหัว แต่ก็กระเด็นออกมา แล้วก็ต่อยเข้าไป เออ สมปองยังไม่ยอม แล้วก็ ต่อยเข้าไป อืม ไม่ใช่สมศักดิ์ เออ สมศักดิ์อะไร เออ
รัก มอง
สมปองได้เปรียบ
เย่สมมติว่าเย่
ต่อไป
ตามว่า
ต่อไปสมปองปะทะสม สมศรี เตะไป
ไปนะ
เตะไป โดนหักคอ เตะต่อย โอ้โห แล้วก็สะบัดออกไป
ใครที่ดูคลิป
แล้วก็ เตะ เตะ เตะ
แล้วก็ มากดู
เอาใหม่สมปองปะทะสม
ดูความรู้
ปองปะทะสมศรี ยีเตะออกไปคุณผู้ชม แล้วก็สะบัดออก แล้วก็อันนี้ก็ตีลังกามาตีนะ โอ้โห แล้วมันก็เจ็บแขนซะด้วย ตอนนี้ก็เตะไปเข้าที่จากจากเตะหัวไป สมปองชนะอีกแล้ว นี่แล้วก็ ต่อยไปเลย ต่อยอ่ะกระเด็น โดนสมศักดิ์บล็อก แล้วก็สมสมปองก็เข้าไปกระโดดไป แล้วก็ต่อยอีกทีนึงสมปองก็บล็อกได้อีกทีนึงแต่สมปองโดนเตะหน้า แต่สมปองบล็อกจนคอหักเลย เออ รอบนี้สม รอบนี้สมอะไรนะ สมศักดิ์ชนะ ต่อไป สมศักดิ์ปะทะสมปองเหมือนเดิม เออตอนนี้หนึ่งหนึ่งนะครับ อืม สมเอาเสมอเสมอเอาใหม่ เดี๋ยวสมปอง ต่อยก่อนทีแรก แล้วก็หมุนก่อนเรียบร้อยชนะขาดลอยเลยสมปอง สมปองโคตรโหดเลย เออเออเออ เตะ ต่อไปเอาใหม่ รอบนี้รอบตัดสินกับสม สมศักดิ์ละเตะหัวไปสมศักดิ์เตะเข้าไปอีก สมสม สมปอง
เปรียบเปรียบ
สมปอง ปองได้เปรียบ ฮึบเตะ
นี่เราก็
แล้วก็เตะสมปองเข้าไปแต่สมปองไม่เป็นไร
ขอ ขอ
เว้ย เอา อ่ะอือ สมปองชนะหันละเอาไหม เอาไหม
รักต้องแพ้ ไป
อืม
การ
อืม
ต่อย แล้วมาต่อยกับ
บล็อกก่อน
บอก
ตอนนี้สมศักดิ์แต่มันสูสีกันนะเว้ย เออ เออ เฮ้ยเออ เออ เอ้ยตอนนี้สมปองกำลังขึ้นคอม แล้วตอนนี้สมปองก็ตายเอ้ยสมศักดิ์ก็ตายดีกว่า มา รอบนี้สมศักดิ์เอาจริงบอก รอบนี้สมปองก็เอาจริงเตะเข้าไป แล้วก็สะบัดขาออก เดี๋ยวตายก่อนเออสมปองก็เตะหัว เตะเข้าอีกเตะเข้าอีกเตะเตะเตะ โดนระยำ เอ้ยเตะเข้าไปอีก เตะเข้าไปอีก เฮ้ยทุ่มสุดตัว สมศักดิ์ เออเสมอ มา รอบนี้สมศักดิ์ว่าเอาจริง สมศักดิ์เอ้ยสมปองเอาจริงแล้วอี กระโดดถีบหน้า สมศักดิ์เอาหัวโมงขา แล้วสมปองก็กระโดดทีแล้วก็ต่อยอีกทีนึง แล้วก็แล้วก็แล้วก็ต่อยไปอีกทีนึง แล้วก็เสยหน้าไปอีก แล้วก็ตกมาอีก เอ้าเสมออีกละโอ้ทำไมคู่นี้มันเสมอบ่อยจังวะ มาเตะไปอีกทีนึงสมปอง อันนี้ก็เตะไปอีกทีนึง แต่รอบนี้ อันนี้มัน เตะไปอีกทีนึง โอ้โหสมศักดิ์ชนะรัวๆแล้วตอนนี้ ว่าไงศึกสุดท้ายรอบตัดสิน อย่าเตะไป แล้วก็สมปองก็ต่อยต่อย เออโอ้โห ต่อยสมปองไม่ยอมแพ้สมปองสมปองสมปอง ผมเชียร์สมปองนะคุณผู้ชมผมเชียร์สมปอง ไอ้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 สมศักดิ์สมศักดิ์ได้เปรียบอ่ะโอ้ยเออเอออืมอืมอืม
สอง
เอาเสมอ
เปล่า ใช่
ด้วยมือเปล่า
ใช่ใช่
เออ สมปองสมปองเตะไปอีกหนึ่งที อันนี้ก็ เตะไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ เตะ เตะเฮ้ยสมศักดิ์เริ่มแพ้ว่ะ เออเอาหน่อยสมศักดิ์ เออเออสมเออ สะบัดออก เฮ้ยสมศักดิ์พลิกชนะว่ะ แต่เสมอหมดแล้วเสมออีกแล้ว เกือบพลิกชนะได้ละ สมปองก็ รอบนี้สมปองเตะก่อน แล้วก็จับจับ ทุ่มแล้วก็สมปองก็จับติดเชือกไว้เอาไว้ซ้อม เตะออกไปเตะ เตะ เตะเตะเตะเอาเสมออ้าว อะไรกับเสมอ แต่สมปอง มาสมปองต่อยเข้าไป สมปองจับหัวแล้วก็ สมปองจับหัวแล้วก็ตี เรียบร้อยสมปองชนะคุณผู้ชม ข้างหน้าเหรอ สมปองชนะแล้ว เยี่ย อ่ะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ
สวัสดีครับ